ตอนนี้สิบหกกับยี่สิบ ใครจะเลือกเอาอายุเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ อ่าแขนเสมอไหล่
จักแม่นลมอันใดพัดหอบเอาอ้ายมาให้รู้จัก ใจละมันเต้นตึกตักสร้างเป็นตาฮักคักแท้ละอาย เป็นละแฟนละไผละพอมีละฟ้าละแปละไป ติดไหมถ้าใจคิดต่อ เป็นตาฮักแท้อายนักหัวใจแท้นอ มีสิทธิ์หักได้บ่ ได้บ่ละอาย
โอ้
เอาสิบเพลงรวด
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้วไม่มีแค่แรกเห็นหน้า
เอา
ฝาก
จะบันทึกไว้แล้วนะท่าสวยๆหน่อย
ใจของเธอ และเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้
เอามาวิตูท่าสวยๆหน่อย
ล้นคิวเพราะมีในเบอร์โทรไป
หมดแรงแล้ว
หมดแล้ว
ไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนดี เบอร์ตัวอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
แฟบแฟบเลยนะคะ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกแฟบ เวลาหายใจเข้า หายใจเข้าทางจมูก เวลาออกออกทางปาก เข้าทางจมูกนะคะ เต็มที่เลย แล้วก็ท้องก็พองด้วย ออกทางปากนะคะ ต่อไปหายใจไล่สารพิษนะคะ หายใจเข้า เวลาหายใจออกก็ชาออกไปพร้อมกันดังๆนะคะ หายใจเข้า เริ่ม ชา ยังไม่ดังเลยค่ะ สารพิษไม่ชาเลย เอาให้ออกนะคะ หายใจเข้า ออก รอบหนึ่งเข้า ท้องพองออก รอบหนึ่งเข้า ออก เข้า ออก โอเค นะคะ ต่อไปนะคะ มากันครบแล้ว เราใช้เสียงบำบัดนะคะ เสียงแรกเอาเสียงโอมก่อนนะคะ หายใจเข้าค่ะ ท้องพอง เริ่มโอมค่ะ โอม ใครที่ ทำมืออย่างนี้นะคะ ถ้าโอมมันลงขนาดไหนใกล้จะหมดลมก็เอาลงตามนะคะ หายใจเข้าแล้วโอมใหม่นะคะ หายใจเข้าค่ะ เริ่มค่ะ โอม
นะโดนเสียงปอดไงตัว
ต่อไปค่ะ เสียงอูนะคะ หายใจเข้าค่ะ เริ่มอูค่ะ บางคนเสียงโอมยาวแต่เสียงอูสั้น นะคะแสดงว่าอวัยวะลำ นะคะเข้า ออก เข้า ออกออก เข้า หายใจเข้าหายใจออก ออก เข้าเข้าอยู่นะคะ ออก เข้า เข้า ออกออกเข้า ออกค่ะอันนี้เป็นการเดินลมปราณจำได้ไหมคะ
ไม่ได้
<laughs> ออก เข้าครั้งที่สอง ออกเข้าครั้งที่สามเต็มที่แล้วกั้นลมหายใจไว้ เข้ากั้นลมหายใจไว้นะคะย่อตัวลงด้วยค่ะ กั้นไว้ อ้าวไปเลยค่ะ กั้นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ้าวอีกรอบหนึ่งนะคะ หายใจเข้า หายใจออกครั้งที่สองหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ออกหายใจเข้าครั้งที่ กั้นลมหายใจนะคะ กั้นเลยค่ะ ไปเลย
ไม่ไปเลย
ลงไปเลย
โอ้สาธุเก่งจังเลยเว้ย
นมัสการค่ะ นมัสการครับด้วย
นมัสการครับ
ครับผม
อืม
จำได้หมดนะครับที่สวดเมื่อคืนนี้
สาธุโยม
ถ้าไม่มากินน้ำมันมะกอกก่อนก็จะ ให้ฟังต่ออยู่ครับ
สาธุโยม อนุโมทนาได้ อืมสาธุ ดีไม่ดื้อเด็กดื้อไม่ดีเอานะ โอ้ข้าวเหนียวปนกันละ เด็กดื้อไม่ดีเด็กดื้อถูกตี
มาจากมหาสารคาม
จากสารคามแหละโอ้โหมาไกลนะ
มา พระไผ่
ไกลนะ
เป็นน้องสาวพระไผ่
อ๋อแล้วเขาก็ไปเลยโอ้แต่ทุกอย่าง
อ้าวถังมาทางนี้เลยครับถังเต็มแล้วถังเต็มแล้วถังขยับมาเลย
ไงดีได้เป็นไงบ้าง มีอะไร
คุณเจตคุณเจตถังตามมาเลย
ออกมาน่าชื่นชมบ้าง ฮะ
ถังตามมาก่อนถังตามมาก่อน
เธอเข้าเขาด้วยอ่ะ
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
โอ้ทันสมัยไว้ สมัยไว้เธอเนี่ย มาจากไหนกันเลยโยม อุบลโอ้ ชาวอุบลมากันเยอะเลยนะ เคยไปอุบลราชธานีไหม ไปนะ เธอมาจากไหน ศรีสะเกษเองนะโอ้ชาวศรีสะเกษทันสมัยจังเลย เธอมาจากไหน
ปทุมค่ะ
โอ้มาไกลนะ ปทุมธานีเธอ โอ้ชาวภูเก็ตภูเก็ตเขาเขาเข้าที่นั่นด้วยนี่ อาที่ท้ายเหมืองอะ ที่ท้ายเหมืองมันมีชุมชนเรา อยู่ติด อาใกล้ๆทะเล มาจากไหนยาย
มาจากศรีสะเกษค่ะ
นี่ทันสมัยน่าดูนะยาย โยมา เป็น เอ่อเป็นไงมั่งเป็นไงมั่งอะ ฮะ โล่งไหม ฮะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เธอมาจากไหน แต่รักนี่เองนะสาธุ มาจากไหนพ่อใหญ่
จากเดช
โอ้เดชอุดมนะ เธอมาจากไหน
เดชอุดม
เออเธอ
เดชค่ะ
เออเป็นไงมั่ง
ดีค่ะแต่สิวยังไม่หาย
อ่าเป็นวัยรุ่นมันก็ต้องเป็นสิวเลย
ต้องมาเข้าเข้าซ้ำเข้าซ้ำ
วัยรุ่นเดี๋ยวก็หาย
เข้าซ้ำ
เป็นไงบ้างยาย
ดีค่ะ
มีมีอะไรออกมาเยอะไหม
ยังไม่ได้ท็อปเลยค่ะ
อ๋อยังไม่ต้องอ่ะอ๋อ
หลังจากใส่บาตรครับ หลังจากใส่บาตร
นะ เป็นไงบ้างอะยาย
สบายตัวค่ะ
คลื่นใจยังไหมอุดอุดโอ้เก่งอะเฮ้ย
ค่ะ
โยมมาจากไหนโยม
จากศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษเองนะ ได้มาจากไหนยาย
มาจากบ้านนาสวงค่ะ
นาสวงที่ศรี
เดชอุดม
เดชอุดม
อ้าวมันนาสวงขึ้นเดชหรือขึ้นอุบลวง
เป็นเด็ก
นั่นไปถึงนู่นนะ เป็นเขาโค้ชเขาด้วยอ่ะ
ครับผม
ทันสมัยเฮ้ย เธอเธอก็เข้าด้วย เข้าแล้วเป็นไงมั่ง เข้าไอ้นั่นแล้วยังเข้าห้องน้ำยัง ฮะ เข้าแล้วเป็นไงมั่ง มาเอาโค้ชเขาได้เปล่าเนี่ย
ดีท็อก
อ่า ทำคอเซียวนิง
นี่
เย็นกระยานตัว มันเล็บ เสียบจึกเลยเว้ย
ตาเพื่อน
สบายดีมาก
คือบ่ได้ไอ้ เสียบไป
You're welcome. So you feel you feel better, right? You feel better, a little bit better than before. Do something. That's all this means about it. Nothing more.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
รับที่ไหม
ด้านนี้หันหน้ามาด้านมาด้านนี้นิดนึงค่ะ
สถานที่ผลิตยา
หาที่เลยนะคะ ขยับเข้าไปอีกค่ะคุณพ่อเสื้อสีเหลือง
ลั่นค่ะสีเหลือง
ไม่เป็นไรใครไม่เจอไม่ได้ก็ตามเข้าไปคลิปวิดีโอใน YouTube เอ่อใน Facebook นะครับ เกิดมาใช้กรรม
เกิดมาใช้กรรม
อ่าชื่อ Facebook เกิดมาใช้กรรมตามไปเอาได้
ค่ะค่ะน่าสงสาร
น่าสงสารนะ
จะไปคนบางเนี่ยก็ได้ค่ะ
คุณพ่อออกนิดนึงนะคะ
มีใครจะถ่ายไหมคะ
นี่ฮะ ขอกล้องนี้
เอาให้เด็กให้เด็กมาถ่าย
อันนี้กำลังถ่ายวิดีโออยู่นะนี่จ้องไว้เงี้ยจับไว้เงี้ยจับจับแล้วก็สายสายสายเลย เอาตรงเนี้ยใกล้ๆคุณแม่เนี่ย
พี่แอมมา
สายไปเลยฮะสายไปเลยสายไปเลย
อีกรอบนึงนะคะ
ก็ใส่ครบใส่ครบยังฮะ
ค่ะครบแล้วค่ะ
ครบแล้วนะฮะ
ไม่บัง
ขอถ่ายรูปนิดหนึ่ง
ใครใครจะตรวจก่อนเปิด
อ้าวเปิด เปิดพระอบ
กระดาษอันนี้ลำไส้สกปรกนิ้วนิดหน่อยไขมันนะคะ เห็นไหมคะไขมันอย่างนี้เม็ดเลือดเสีย โอเค มีใบยังคะเดี๋ยวใบยัง
ใบอยู่ใส่ไหม
โอเค
ปิดเลยค่ะปิดเลย
ลำไส้สกปรกอย่างเดียวเอาไปเลยค่ะ
ไป
แม่สุขียังไม่ออกนะคะ อ้าวคุณแม่แม่เปิดเลยค่ะเอาเอาบัตร
เอาบัตรมา
นี่ยังอยู่ที่นี่ไหมได้กลับบ้าน
อยู่ครับ
เหรอ เป็นชาวชุมชนบ้านเนี่ย
ยังไม่ได้เป็นครับ
ยังไม่ได้เป็นอันเนี้ย ตาตาก็ตาก็เหมือนกันว่าจะ มาเป็นชาวชุมชนเหมือนกันเนี่ยเขาจะรับหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยแก่แล้วด้วย
อันนี้ ลำไส้สกปรกนะคะเป็นคราบพวกที่มันเกาะอยู่พวกไขมันในลำไส้เนาะมันยังไม่ออกนะคะ
ยังไม่ออก
ค่ะเมื่อคืนนี่เต้นหน่อยแม่นวะ บ่ค่อยเต้นกันไหนไง
ลำไส้สกปรกอย่างเดียว
มันจะออกที่สวยแน่ค่ะเอาไปล่างห้องสุดท้าย
นี่ยังไม่ออกดีเลย
ค่ะมันยังไม่ออก ห้องสุดท้ายเลย ถือดีๆนะคะระวังความ
โอ้เห็ดหูหนูหลาย
เห็ดหูหนูลำไส้สกปรกมากมาย
มากมายเลย
เดี๋ยวไปดูไปดูเอา
ไขมันค่ะโอเค
ตาพูนไปดูเอาใน เฟซบุ๊กเอาไปตามเอา
เออตามเอา
โอเค
เอาอะไรมาเลยทำไม ไม่จำ ไม่มัน
ใส่แว่นมาใส่แว่นมา ใส่แว่นมา โบแมน ลูกใส่แว่นบอกลูกไหน
ใส่ผัก นะใส่ผัก
เมื่อแล้วยังเมาอีก เอาถ้วยมั้ยพัก พักแกง
ซุปเห็ด ซุปเห็ด
คนเห็ดนะคนเห็ดจะหมดแล้วนะ คนเห็ด